สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อัปเดตนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุภุสุคนจวดอืม
จวด สวัสดีครับ
จวดสวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุภุสุคน
จวด <laughs> ไปถึงไหนแล้วคะรั้วลุงฮะพี่สายบุญ
จวดนะครับผม ตอนนี้ฮะตอนนี้เสร็จแล้วตอนนี้ปิดปิดสนิทนะฮะ
ตอนนี้ปิดสนิท
ก็คือจะได้มิดชิดเลย
อ่า
แล้วก็ให้เข้าประตูเดียว
ให้เข้าออกประตูเดียว
จะให้เข้าออกประตูเดียว
ประตูเล็กไม่ต้องแล้ว
ประตูเล็กไม่ต้องแล้วเขาบอกมันคลำ
โอเค มันคลำนะคะ
อ่าเขาเรียกอะไรนะมันแสลงของแสลงนะ
มันแสลงนะมันของแสลง
ของแสลงก็เลยปิด
ห้ามมี ปิดนะ ปิดประตูเล็กตรงนี้เข้าไป
ใช่
ไม่มีประตูเล็กเลยอะ
ใช่ปิดเลยนะฮะปิดตายเลย
และไอโครงการคนละครึ่งเนี่ย
คนละครึ่งอ๋อเฮ้ยมีคนละครึ่งด้วยเหรอ
นี่ไง
อ๋อคนละครึ่งอ๋อคนละครึ่งนี้
อืม อันนี้ อันนี้ฝั่ง นะโอ้มาแล้วนะคะ ช่างมาแล้วนะ โอ้ แบกแผ่นปูนเก่งมากนะ เก่งมากนะคะ เนาะ เก่งมากนะคะ แบกมาคนเดียว
มาเล่นงานไหม
ป้า ทีโถนะคะ
วางเลย
นี่นะคะ นี่นะสายบุญกำลังทำงานนะ เนี่ย
เอาเอาเอาไม้มาหน่อยไม้ก็ได้ค้อนก็ได้มาลอง
อืม
แล้วค่อยยกขึ้นเดี๋ยวไปเอา
อืม อืมนะคะ นี่นะ นี่นะคะนะ สายบุญกำลังทำนะ ช่วยนะ นี่นะ โอ้โห แรงเยอะนะคะ ใช้พลังเยอะมากเนาะ นี่
อะไรติดอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะตรงนี้ก็จะเป็นประตูใหญ่
ติดพอดีเลย
เข้าออกประตูเดียว สรุปแล้วประตูเล็กไม่ทำนะ นี่
หืม
นี่นะคะ
เอาลงบ่
สวัสดีคุณพี่บุญมารวยด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม
นี่
อ๋อไม้อัด <laughs> ค่าไม้
นี่
นึกว่าค่าอย่าง
ค่ะ
มาครับอีกสองแผ่นครับ เอฟ ซี จะเสร็จแล้ว
เหลืออีกสองแผ่นสุดท้ายนะคะ เหลืออีกสองแผ่นสุดท้ายเนาะ
เอ็กซเรย์ถึงไหมถึงไหม
นี่ต้องเอา เว้นช่องไว้เนาะ เว้นช่องไว้เทปูนใช่ไหมสายบุญ
อืมใช่ครับ
นะ ต้องถามสายบุญนะหัว
จะเทปูนกัน
นะ
ไม่เทต้องเทปูนทั้งหมดที่ช่องว่างๆพวกนี้
อืม
คุณแอปแอปมาใช่ค่ะ คุณตะวันชาแนลกดไลค์ให้ขอบคุณทุกท่านนะครับ
เสร็จแล้วนะคะสวย
มาให้กำลังใจ
ประมาณนี้ ข้างบนก็จะใส่เป็นเหล็กนะคะ ข้างบนก็ใส่ใส่เป็นเหล็ก อืม
มีตัวรอง
อืม ลองลองนะคะ แล้วก็เทปูนนะคะ นี่ นี่นะคะ
ในห้องก็ได้มั้ง แผ่นแรกต้องให้ได้แนว
อ๋ออันนี้ กัน
อืม
ระดับกับทุกแผ่นนะครับ เพื่อเกิดความสวยงามแผ่นที่สองแผ่นที่สามก็จะได้ได้ระดับเดียวกันนะครับ
นี่นะ
ก็
อืม
ก็เลยเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ
ได้บอก
ง่ายฝ่าง่ายฝ่าที่ทำเป็นเป็นอะไรนะ
ยังไม่ได้
ง่ายฝ่าที่ทำเป็นก่อก่อเหมือนเมื่อก่อนเนาะ
ใช่
ก่ออิฐทีละอันทีละอัน
แบบแบบนี้จะง่ายกว่าแบบ
เนาะ
แบบก่อเพราะว่าแบบก่อจะใช้เวลา
ใช่ นาน
นาน
ใช่
แบบนี้จะสะดวกรวดเร็ว
นี่ แบบนี้นะคะแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวค่ะใส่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 มานะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
คุณดอนชาแนลนะครับแวะไปดูทุกช่องที่เหนื่อยเลยขอบคุณนะครับคุณวันนี้สวัสดีคุณอดิศรนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับคุณสาวนีกดไลค์ให้นะครับคุณวีรานะครับกดให้สองถึงสามรอบแล้ว
แป๊บเดียวเป็นกำแพง ข้างบนก็จะใส่เหล็กนะคะใส่เหล็กนะคะใส่เหล็ก เนาะแค่นี้เองนะ หน้าบ้านจะไม่ปิดทึบเนาะ นะคะแค่นี้
ได้อีกหลายอยู่เลยเฮ้ย
ครับไปแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
นี่
ตอนนี้เหลือขาดอีกสองแผ่น
แสดงแสดงอยู่ไหน
อีกสองแผ่น
แสดงอยู่น้ำเจ้า
สวยค่ะ อ่า นี่นะ เนี่ยค่ะแป๊บเดียวนะคะเสร็จนะ เสร็จแล้วนะคะ โอ้โห เนี่ยเขามีแสงเลเซอร์นะยิงระดับเนาะ
ทำเดียววันนี้นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับ
นะเห็นไหมแสงเขียวๆนะคะแสงเลเซอร์นะ เสร็จนะเรียบร้อยนะเรียบร้อยแล้วนะ
ดีเป็นกำลังใจให้นะครับช่วยๆกันนะครับนี่นะฮะ
แป๊บเดียวค่ะ
ขอแป๊บเดียวนะอีกสองแผ่นเท่านั้นนะครับก็จะเสร็จงานนะครับ
แป๊บเดียวเป็นรั้ว เสร็จสมบูรณ์
ตอนนี้ ช่างตั้มกำลังวัดระดับนะครับ
อืม
จะสังเกตว่าควบคุมอุปกรณ์กับ
อืม
ได้แล้ว
เนี่ย
ได้ยัง
กล่องวัดระดับกล่องสีเขียวอยู่นะครับ
นะเมื่อเช้ายังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยนะคะตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
เช็คมาถึงนี่เลยนะครับ อ่ะจะใส่แผ่นต่อไปนะครับ
ค่ะคลิปนี้แค่นี้นะคะอ่ะดูให้เสร็จก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวจบคลิปเนาะ อ่ะอันนี้ซ้อนนะอืม
เอาไว้ลอง
อืม อืม นี่นะ อืม อืม
ถอดไหมถอดไหม
นี่นะคะเหลืออีกแผ่นเดียวสุดท้ายนะ เหลือแผ่นเดียว
คนเดียวอ๋อยังไม่แตก
ขาดอีกแผ่นเดียวนะฮะ
ขาดอีกแผ่นเดียวจ้ะเสร็จแล้วค่ะรั้วบ้านลุงนะ
รอช่างแตกมา
ก็เหลือแต่เทปูนอุดข้างล่างนะคะ
อ๋อนี่คือ อันที่เขาเรียกโครงการคนละครึ่งเหรอใช่
ใช่โครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
นี่แหละโครงการคนละครึ่ง
อ๋อโครงการคนละครึ่ง
เข้าใจยังโครงการคนละครึ่ง
ลงครึ่งอ๋อเหลืองครึ่งหนึ่ง
อืม
อ๋อ
หลวงหลวงครึ่งหนึ่ง
หลวงครึ่งหนึ่ง
ลงครึ่งหนึ่ง
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
วัดครึ่งหนึ่งใช่
<laughs> ใช่ไหม
แบ่งกันคนละครึ่ง
วัดครึ่งกรรมการครึ่ง
อ๋อช่วงนี้กำลังฮิตไงคนละครึ่ง
ใช่คนละครึ่งเอาซะเลย
อ๋อที่
เนี่ย
เข้าโครงการแล้วเข้าโครงการแล้ว
อ๋อเข้าโครงการแล้ว
เฮียตั้มเข้าโครงการแล้วใช่ไหมนู่น
หลวงครึ่งหนึ่ง
หลวงครึ่งหนึ่ง
หายใจบอก
เดี๋ยวเราจะถาม
ขอบนะครับ
อืม เดี๋ยวถามคนผู้รู้ดีกว่า
<laughs> ฮะ
เดี๋ยว คุณหายใจทางไหน
หายหายใจทางเหงือกแล้วครับตอนนี้
เหนื่อยใจไหม
<laughs> เราว่าไม่เหนื่อยนะเหงื่อแตกซิกๆเลยนะเมื่อกี้
ไม่ไอเราออกมาดูเนี่ยเราข้องใจไอไอวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเนี่ยจะจะเอาอะไรปิดมันนะ
อ๋อไม่ไม่เอา
ไอวัดครึ่งหนึ่งเนี่ย
ผ้าเจ็ดสีเลยครับ
ฮะ
เอาผ้าเจ็ดสีมัดเลย
เศษเราก็มีนะ
ผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
อันที่จริงเศษเราก็มี
ใช่
เศษแล้วก็มีแต่ว่าเราต้องตัดไง
<laughs>
อ่า
พอเสร็จแล้วเราต้องตัดเหล็ก
อ่า
เอาเอาเอาแผ่นสุดท้ายค่ะมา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 
มาแผ่นสุดท้ายครับมามา
อดิศรสู้
ครับผม
<laughs> อันนี้นะแผ่นสุดท้ายแล้วนะคะแผ่นสุดท้ายค่ะ นี่นะเสร็จสุดท้ายนะคะเสร็จสุดท้ายนะ
ฝุ่นครับฝุ่น
เย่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 ฝุ่นนะ
เอามาไม้เอาเลยไม้เอาเลย
อ่า อ่าเสร็จแผ่นสุดท้ายแล้วค่ะ
ไม้เอาเลยไม้เอาเลย
อ้าวเย่ เย่
ยอด
วันนี้
นี่
เย่
เรียบร้อย
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วครับผม
เย่แล้วนะคะ
เย่เย่เย่นะครับ
เย่เย่เย่แล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะ
มาหัวใจมาแล้วครับเก้าร้อยหกสิบหกท่านนะครับหัวใจต้องมาแล้วนะ
นี่นะคะ เย่เย่เย่นะ
อ่ะ
ต้องขอบคุณอดิศร
โอ้ยนะครับ
อดิศร
ครับผม
เป็นไง
ก็แผ่นสุดท้ายนี่เหนื่อยน้อยหน่อยนะครับ
โอ้
ก่อนหน้านี้เหนื่อยเหนื่อยมากหน่อยนะครับแต่ก็อ่ะ
เหนื่อยมากหน่อย รู้แล้ว
ถือว่าได้ได้ร่วมแรงกับพี่ๆเขาได้ช่วยกันนะครับทำให้
เออนะ
บ้านลุงอ่าสวยแล้วก็
สวยปลอดภัย
ปลอดภัยนะครับ
แล้วก็รวดเร็วทันใจแป๊บเดียว
ใช่นะครับ
เมื่อเช้ายัง
<laughs> เช้ายังไม่เสร็จ
ยังเมื่อเช้ายังอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะแป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะ
นะครับ นี่เป็นไงบ้างนะครับฝีมือพวกเราเนาะช่วยๆกันด้วยครับเด้อนะครับ
ใช่นะ อันนี้เราก็สกัดดาวรุ่งได้ส่วนหนึ่งเลยนะคะคลิปนี้แค่นี้นะคะขอบคุณครับเนาะแผ่นสุดท้ายนะครับ